วัฒนติ อายุวันโนสุขังพะลังสา
ครับทุกคนตอนนี้อยู่กลางวัดนะครับ ของวัดเทพลีลา
ธุ สาธุจ้ะ
ในงานประเพณีลอยกระทงของเรา
ดีมากเลยครับ เสียงแหบเสียงแห้งพอดีเลยได้
มีพระจันทร์ด้วยครับ
เรียกว่าได้มาช่วย เขาเรียกว่าแฮกใช่ไหมโยม
จันทร์ขึ้นด้วย
จ้ะ เชื่อแมนเนาะอ๋อจ้ะจะได้ชุ่มคอหน่อยเจริญพรสาธุจ้ะ
ครับคนเยอะมากเลยครับโอ้โห
จะได้หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
เดินเข้ามาแทบไม่ได้เลย
เจริญพรสาธุคุณโยมมาจากแถวไหนเนี่ย
ครับผม
ชุมชนวัดเทพหรือเปล่า อ๋อจ้ะศิษย์เก่าวัดเทพใช่ไหม เจริญพรสาธุจ้ะจะได้ช่วยกัน
ดูกันครับทุกคน
ช่วยกันนะแวะมาร่วมทำบุญด้วยมา
ของขายเยอะคนขายเยอะ
ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วยนะ
ครับผม
ก็จะว่าได้บุญทั้งสามทางเลย
ทางเข้ามาคนเยอะมากเลย
<laughs> คุณโยมบริจาคด้วยนะรักษาศีลด้วยแล้วก็ มาไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาด้วยนะได้บุญทั้งสามทางก็อนุโมทนาสาธุโยมนะ
งานประเพณีลอยกระทงของเราที่วัดเทพลีลา ครับผม
โยมวัดเทพนะมา ถวายหอนถวายแฮกนะ
เดี๋ยวก็จะไปข้างในครับไปข้างใน
ให้พระอาจารย์ ก็เจริญพรโยมนะ
ไปฝั่งคลองแสนแสบตรงนั้นจะเป็นที่ลอย
เห็นแล้วก็ชื่นใจ ญาติโยมก็เวลาตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะ
ครับผม
ก็ขอใช้เสียงไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งก่อนนะให้ กระทงจนหมดนั่นแหละโยมนะถึงจะ ยุติการ ประชาสัมพันธ์นะงานวัด ก็ ใช้เสียงไปถึงคณะกรรมการนะ ทางวัดเทพลีลาของเราด้วยนะครับช่วย
จะมีหนังด้วยครับหนังกลางแปลงหนังกลางแปลงจะอยู่ข้างใน
นำกระทงมา เพิ่มเติมทางด้าน ซุ้มประตูทางเข้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หลอมแหลมนะ <laughs> นะเดี๋ยวญาติโยมก็มากันเรื่อยๆมาเยอะนะฮะ คณะกรรมการไม่ว่าจะเป็น เยาวชนนะคนหนุ่มคนสาวนะ ช่วย เข็นกระทงมาทางนี้ด้วยนะโยมนะ หรือจะให้พระอาจารย์น้องสามเณรก็ได้นะลูกใดลูกหนึ่งว่างก็ ช่วยนำกระทงมาทางนี้หน่อยครับนะ